ในอุเทศว่ามีธรรมอันกำหนดรู้แล้ว เป็นผู้เที่ยงมีความเพียร ญาณปัญญา กิริยาที่รู้ชัด ละถึง ความไม่หลง ความวิจัยธรรม สัมมาทิฏฐิ เรียกว่า ธรรมอันกำหนดรู้แล้ว คำว่า มีธรรมอันกำหนดรู้แล้ว ความว่า พระปัจเจกสัมพุทธเจ้านั้น มีธรรมอันกำหนดรู้แล้ว มีธรรมอันรู้แล้ว มีธรรมอันเทียบเคียงแล้ว มีธรรมอันพิจารณาแล้ว มีธรรมอันปรากฏแล้ว มีธรรมอันแจ่มแจ้งแล้วว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง ละถึง สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา อีกอย่างหนึ่ง พระปัจเจกสัมพุทธเจ้านั้น กำหนดรู้ขันธ์แล้ว กำหนดธาตุแล้ว กำหนดอายตนะแล้ว กำหนดคติแล้ว กำหนดอุปบัติแล้ว กำหนดปฏิสนธิแล้ว กำหนดภพแล้ว กำหนดสังขารแล้ว กำหนดวัฏฏะแล้ว